โลกของเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ซึ่งช่องทางต่างๆของสื่อได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วกว่า มักได้เปรียบ
อุตสาหกรรมบันเทิงไทยนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ มันจะก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบ วิธีเข้า สู่ประชาชนหรือว่า เผยแพร่สู่ประชาชนเนี่ยมีช่องทางหลากหลายมากขึ้น
โดยเฉพาะสื่อทางด้านออนไลน์เนี่ยเวลานี้มันเกิดคอนเทนต์ใหม่ๆ รูปแบบใหม่ๆทำให้ผู้ผลิตเองหรือผู้สร้างเองเนี่ยก็ต้องปรับตัวตามนะฮะ
วันนี้เนี่ยถ้าเราพูดกันว่า Social Network เนี่ยทำไมเราถึงมีคำว่า viral marketing ก็คือว่ามันสามารถที่จะแผ่ขยายไปเหมือนไวรัสเลยนะคะ
ในอดีตเนี่ยคนดูต้องพยายามหาสื่อในการที่จะรับชมรายการ แต่ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ สื่อต้องพยายามเข้าหาคนดู
การที่ทำให้ คนสองกลุ่มนี้ เข้าใจกันถือว่าเป็นสิ่งที่ผู้อำนวยการค่ายจะต้อง รักษาสมดุลให้อยู่ครับ
คนออกแบบเนี่ยหรือผู้ทำความคิดสร้างสรรค์เนี่ยคงจะต้องศึกษาเรื่องพวกนี้ให้มากขึ้น จะได้รู้เท่าทันเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็จะได้ออกแบบคอนเทนต์ที่สามารถกระจายไปทุก cross platform ได้
สถาบันกันตนา หลักสูตรปริญญาโท สาขาวิชาการจัดการสื่อบันเทิง โดยคณาจารย์ นักวิชาชีพ และนักวิชาการ ด้านการบริหารและการจัดการธุรกิจสื่อบันเทิงระดับแนวหน้า
สำหรับความพร้อมของสถาบันกันตนาทางด้านบุคลากรเนี่ยนะคะ เรามีทั้งบุคลากรในสายวิชาการ แล้วก็สายวิชาชีพนะคะ สำหรับสายวิชาชีพเนี่ยต้องเน้นเลย เนื่องจากว่าเรามีพันธมิตรนะคะ ทั้งในกลุ่มกันตนาเอง แล้วก็ผู้ประกอบการ อื่นๆด้วยเนี่ยนะคะ สถานที่เรียนสถานที่หลักของเราก็อยู่ที่สถาบันกันตนาแห่งนี้นะคะ เรายังมีกันตนาอีก 3 แห่งด้วยกัน ก็คืออยู่ที่รัชดาภิเษก2แห่ง แล้วก็ที่บางใหญ่อีก1แห่ง ในเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ เรามีความพร้อมค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ ความพร้อมในเรื่องเครื่องมือถ่ายทำก็ดีนะคะ หรือทางด้าน post production ถึงระดับ high end post production เลยทีเดียวนะคะ
เรามีสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมนะคะ เรามี Production House ทั้งในและก็ต่างประเทศ เราสามารถที่จะผลิตรายการโทรทัศน์ได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรายการโทรทัศน์เรียลิตี้หรือว่าพวกละครทีวีต่างๆ ซึ่งสื่อเหล่านี้เราก็พร้อมที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้มาใช้เรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติจริงอย่างเต็มที่เลยค่ะ
จะเป็นการเปิดสอนให้กับผู้ที่มีความสนใจ ในด้าน สื่อบันเทิงนะคะ ทั้งผู้ที่เรียนมาทางด้านของวารสารศาสตร์นิเทศศาสตร์ หรือสาขาสื่อสารมวลชน กับสาขาอื่นๆ ซึ่งเป็นการจัดการนะคะ
รู้จริง ทำจริง ในสถานประกอบการจริง หลักสูตรปริญญาโท สาขาวิชาการจัดการสื่อบันเทิง สมัครวันนี้ เปิดเทอมรับอาเซียนสิงหาคมนี้ สถาบันกันตนา สร้างคนกล้าให้พร้อมจะก้าวไป
ทุกวันนี้ อุตสาหกรรมสื่อบันเทิงของประเทศไทย ได้กลายเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ให้กับประเทศเป็นจำนวนหลายหมื่นล้านบาท ไม่เพียงเท่านั้น งานด้านการผลิตสื่อบันเทิงยังเป็นความฝันของเด็กจำนวนมากที่ต้องการเข้ามาสัมผัสงานในด้านนี้
ชอบดูหนังยังก็อยากทำหนังครับ
ก็อยากเป็นผู้กำกับอะค่ะ
มันดูสนุกดีนะคะแบบได้ทำเกี่ยวกับแอนิเมชันสร้างสรรค์ความคิดอะไรอย่างเงี้ย
อุตสาหกรรมสื่อบันเทิงของประเทศไทย กลายเป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็วจนน่าจับตามอง แต่จำนวนบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในด้านนี้ กลับไม่เพียงพอต่อความต้องการ นั่นอาจเป็นเพราะหลักสูตรการสอนในปัจจุบันอาจไม่เหมาะสมกับการทำงานจริง
แม้ว่าเราจะมีโรงเรียนภาพยนตร์เพิ่มมากขึ้นนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้มีบุคลากรเพิ่มมากขึ้นตามตัวไปด้วยสักเท่าไหร่นะหลายๆคนที่มาเป็นวิทยากรหรือเป็นครูอาจารย์ในการสอนเรียนทฤษฎีทางภาพยนตร์มาจริง แต่ไม่เคยทำหนังไอ้ปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆ ประสบการณ์ในการทำงานต่างๆ ในแง่ของ production ในแง่ของการที่ไปออกกองถ่ายก็คือไม่มี
จากการที่เราทำหนังมาสองเรื่องนะคะ มันต้องใช้บุคลากรเยอะแล้วก็เฉพาะทางมันเป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งมากกว่าที่ยังไม่มี
และนี่คือที่มาของการก่อตั้งสถาบันกันตนา สถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทาง หลักสูตรปริญญาตรี ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต แขนงวิชาการผลิตภาพยนตร์ การผลิตแอนิเมชัน และการผลิตรายการโทรทัศน์เพื่อการสื่อสารข้ามสื่อ สถาบันกันตนาจัดตั้งขึ้น โดยบริษัทกันตนาเอดูเทนเมนต์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนึ่งในบริษัทในเครือบริษัท Kantana Group บริษัทที่มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับ ในฐานะผู้ผลิตสื่อบันเทิงครบวงจร ทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ จากประสบการณ์กว่า 60 ปีในการทำงานด้านธุรกิจบันเทิง อีกทั้งยังมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่องทำให้วันนี้ กันตนามีความพร้อมที่จะเปิดสถาบันการศึกษาเป็นของตัวเอง
สถาบันกันตนาเนี่ยมันเป็นความฝันของคุณประดิษฐ์กัญจาลึกซึ่งเป็นคุณพ่อเนี่ยนะฮะในอดีต 30 ปีมาเนี่ยนะครับกันตนาเนี่ยจะมุ่งเน้นเรื่องการ train คนมาก เพื่อที่จะเป็นนักแสดงบ้างเป็นเรื่องรายการทีวีบ้างภาพยนตร์บ้างนะครับแล้วก็มีสถาบัน academy ของกันตนาเองมาหลายปีมากแล้ว ถึงวันนี้เนี่ยเราคิดว่ามันถึงเวลาแล้ว ความพร้อมทางด้านศักยภาพของกันตนาก็สูงพอนะครับเพราะนั้นเราจึงตัดสินใจทำในปีนี้ครับ
สถาบันกันตนา เป็นสถาบันอุดมศึกษาเอกชนแห่งแรก ที่จัดตั้งขึ้นโดยผู้ประกอบการที่มีความเชี่ยวชาญในสาขาวิชา ซึ่งพร้อมรับกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ในกรอบแผนพัฒนาอุดมศึกษาระยะยาว ที่มีเป้าหมายในการยกระดับคุณภาพสถาบันอุดมศึกษาไทย
ต้องเรียนว่าผมดีใจที่เห็นภาคเอกชนโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญในแต่ละด้านเนี่ยลุกขึ้นมาเพื่อจะช่วยประเทศชาติผลิตกำลังคนในสาขาที่ตัวเองเชี่ยวชาญสำหรับสถาบันกันตนาแล้ว ในเชิงนโยบายผมคิดว่ามันจะสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในได้หลายเรื่องถือว่าเป็นวิธีการที่เหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างยิ่ง
ความโดดเด่นที่แตกต่างของสถาบันกันตนาอยู่ที่การจัดวางหลักสูตรที่เข้มข้นเฉพาะทางเพื่อมุ่งเน้นที่จะพัฒนาทักษะแบบมืออาชีพไม่ว่าจะเป็นสถานที่เรียนหลักที่ตั้งอยู่ในบริเวณกันตนามูฟวี่ทาวน์ที่มีอาณาเขตกว่า 800 ไร่ซึ่งแวดล้อมด้วยสถานประกอบการด้านภาพยนตร์และโทรทัศน์ของบริษัทในเครือกันตนาซึ่งนักศึกษาจะได้เรียนรู้และฝึกงานท่ามกลางมืออาชีพที่มากด้วยความสามารถรวมทั้งได้ใช้อุปกรณ์ในการทำงานจริงอย่างครบครัน
ของเราเนี่ยเป็นลักษณะที่เป็นศาสตร์ที่เฉพาะทางที่เป็นทางด้านศิลปะประยุกต์ ซึ่งจะเน้นหนักทักษะของการฝึกฝนเรียนลงลึกในการปฏิบัติในการอยู่กับนักวิชาชีพจริงๆ แวดล้อมไปด้วยบรรยากาศของการทำงาน นอกจากนี้หลักสูตรของสถาบันกันตนาเนี่ยได้จัดทำขึ้นตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรระดับอุดมศึกษา และกรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาแห่งชาติ แล้วก็ได้รับรองวิทยาฐานะเรียบร้อยแล้ว
เนื่องจากเราเชื่อในเรื่องของการที่เด็กจะต้องลงไม้ลงมือว่างั้นเถอะจะต้องจับจ้องเครื่องมือจะต้อง ลงมือทดลองทำนั่นทำนี่ตัวเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะให้จบออกไปเป็นช่างเทคนิคไม่ใช่อย่างนั้นปฏิบัติเยอะก็จริงแต่ว่าจะต้องอยู่บนรากฐานของความเข้าใจทางด้านทฤษฎีหลักการ
ด้วยเทคโนโลยีของสื่อสมัยใหม่ จะเป็นลักษณะในรูปแบบของเทคโนโลยีที่เป็นสื่อผสมผสาน นี่คือที่มาที่ไปของการที่เราจะเปิดเตรียมรับนักศึกษารุ่นใหม่ในปีพ.ศ. 2555 ด้วย 3 แขนงวิชาร่วมกัน
ในส่วนของอาคารเรียนหลักก็ได้รับการออกแบบเป็นพิเศษให้มีทั้งความสวยงามและมีโครงสร้างที่สอดคล้องกับหลักสูตรการสอนของทางสถาบัน
งานออกแบบในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเราเลือกที่จะวางแนวคิดให้ทุกพื้นที่นั้นเนี่ยเหมือนสตูดิโอสามารถที่จะใช้ในการเรียนเพื่อให้เหมือนการทำงานจริงมากที่สุดดังนั้นมันก็เลยไม่มีพื้นที่จำกัดเหมือนกับมหาวิทยาลัยในที่ที่เราพบเห็นกันโดยทั่วไป
นอกจากนี้อาจารย์ผู้สอนในสถาบันกันตนาก็ถูกคัดเลือกมาอย่างดีจากนักวิชาการและนักวิชาชีพที่มีประสบการณ์และมีความเชี่ยวชาญในสาขาภาพยนตร์และแอนิเมชันทั้งในและต่างประเทศ
นักศึกษาเนี่ยจะสามารถที่จะใช้เครื่องมือเครื่องใช้ที่เขาใช้ในการวิชาชีพในการถ่ายละครถ่ายหนังจริงๆ ซึ่งในสถาบันอื่นเนี่ยเขาจะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ใช้อะไรแบบนี้ บรรดาครูผู้สอนเนี่ยก็จะเป็นทั้งครูที่เป็นผู้ทำอาชีพนี้โดยตรง เป็นทั้งผู้กำกับผู้สร้างผู้ทำแอนิเมชันที่มีความเป็นมืออาชีพ นักศึกษาจะได้เรียนกับบุคคลเหล่านั้น และใช้เครื่องมือเครื่องไม้ที่เป็นของจริงทั้งหมด ซึ่งนับว่าเป็นความโชคดีของนักศึกษาจริงๆค่ะ
สถาบันกันตนาเนี่ยผมมองว่ากันตนาน่าจะมีความพร้อมสูงนะฮะไม่ว่าจะในเรื่องของอุปกรณ์ ในเรื่องของประสบการณ์ ในเรื่องของคน มันก็จะมีส่วนผลักดันทำให้คนที่เข้ามาเรียนเนี่ยจะเข้าสู่ในวงการทางด้านภาพยนตร์ก็ดี หรือทางด้านแอนิเมชันก็ดีเนี่ยผมว่าน่าจะเห็นภาพชัดเจนกว่าที่ผ่านๆมา
วัยรุ่น มีความฝันถึงอนาคตเนี่ยเป็นของดี ทุกคนที่เข้ามาในสถาบันกันตนาเนี่ยเมื่อรับเข้ามาเนี่ยแบกเข้าความฝันเข้ามา 100% เลย แต่สถาบันกันตนาเนี่ยจะพลิกความฝันให้เป็นความจริง ด้วยความพร้อมของกันตนา
ทั้งหมดนี้คือการปฏิรูปทางการศึกษาครั้งสำคัญ และเป็นการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ในอุตสาหกรรมสื่อบันเทิงของไทย กับการศึกษาที่เข้มข้น และสอดคล้องกับนโยบายด้านการศึกษาของประเทศ เพื่อให้เยาวชนที่มีความฝัน สามารถก้าวเดินในสายงานนี้ได้อย่างมั่นคง และเป็นมืออาชีพที่แท้จริง สถาบันกันตนา สถาบันอุดมศึกษาเอกชน หลักสูตรปริญญาตรี ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต แขนงวิชาการผลิตภาพยนตร์ การผลิตแอนิเมชัน และการผลิตรายการโทรทัศน์เพื่อการสื่อสารข้ามสื่อ ที่นี่เราเปลี่ยนนักฝันให้เป็นบัณฑิต เปลี่ยนนักคิดให้เป็นมืออาชีพ